รักหม่ามี้ไหม
น่ารักเหรอ
รักหม่ามี้ไหม รักหน่อยได้ไหม นิดนึง รักนิดนึงได้ไหม
รักหมามีหน่อย เอาปิดก่อน
ได้ไหม รักนิดนึงได้ไหม ไหนหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน อันนี้ได้ไหม
อันเนี้ย ว้าวขอพ่อคำได้ไหม ขอพ่อคำหนึ่งได้ไหม พ่อคำหนึ่งขอขาดคำเดียว ขาดคำเดียวครับ
พูดเพราะๆสิครับลูก
พ่อล้างก้นให้หนูนะ พ่อล้างก้นให้หนูนะ ใช่ไหม ใช่เปล่าวันหลังมาขอให้พ่อล้างพ่อไม่ล้างให้นะให้พ่อกินเปล่า หนึ่งคำ หนึ่งคำเองพ่อล้างก้นให้หนูนะ ขอหนึ่งคำ
เราต้องไม่หวังอะไรตอบแทนจากลูกสิ
เราล้างก้นให้ลูกเลยนะ
เราไม่หวังอะไรตอบแทนสิ ใครรัก
เรียนแบบเก
อ่ะอีกที่หนึ่งอีกทีหนึ่ง
ง
ฮัชิวกัน <laughs> ทำได้ด้วย ตัดเล็บแล้วมีให้ดูสิโอเคไหม
รักแบบนี้ไหม
รักหม่ามี้ไหม
น่ารักเหรอ
รักหม่ามี้ไหม รักหน่อยได้ไหม นิดนึง รักนิดนึงได้ไหม
รักแบบนี้หน่อย เอาปิดก่อน
ได้ไหม รักนิดนึงได้ไหม ไหนหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน
ไอ้บ่าไม่ชอบมาขอเคลียร์นะ
ใช่อัญญาเขาชอบอยู่กับผู้ใหญ่
เหมือนน้องพีเลย <laughs> นิสัยอะนะ
รอได้ไหมคะ โอเคเก่งมาก
อะไรอะทำไมถึงรออะไรเหรอ
รอโฆษณา
เออรอได้เนาะ เดี๋ยวตัดเล็บให้ไอวามั้งนะ
ได้ครับ
ไอวา ไอวาไอ
ตัดเล็บค่ะหนูดูสิ
ตัดเล็บไอวาหน่อย ไอวา
รอได้ไหม
รอได้ไหมครับ
เก่งค่ะ
อ่ะพี่ธีนั่งครับพี่ธี
น้องพี
น้องพีมานั่งลูกค่ะ
ไปนั่งกับพี่ธีหน่อยปะเพราะพ่อเจ็บขามากแล้วตอนนี้
โอเค พี่น้องกันโอเค
วันนี้เรากินขนมปังได้ไหม
ได้ค่ะเอาสีอะไรลูก
เอาสีเหลืองดีกว่า เอาสีเหลืองได้ไหม
อันนี้นะ
ครับสิลูก
ครับสิลูก
สีเหลือง
ตกใจไปเลย อันนี้ได้ไหม
ได้ ไม่ได้อ่ะ
อัญญาอัญญา
ไม่ได้ไม่ชอบอันนี้เลย เอา ได้
ว้าวขอพ่อคำได้ไหม
ไม่ได้
ขอพ่อคำหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
พ่อคำหนึ่ง
ไม่ได้
ขอกัดคำเดียว
ไม่ได้
กัดคำเดียวครับ
พูดเพราะๆสิครับลูก
ไม่ได้
พ่อล้างก้นให้หนูนะ พ่อล้างก้นให้หนูนะ ใช่ไหม ใช่เปล่าวันหลังมาขอให้พ่อล้างพ่อไม่ล้างให้นะให้พ่อกินเปล่า
เยี่ยม
หนึ่งคำ หนึ่งคำเองพ่อล้างก้นให้หนูนะ ขอหนึ่งคำ
เราต้องไม่หวังอะไรตอบแทนจากลูกสิ
เราล้างก้นให้ลูกเลยนะ
เราไม่หวังอะไรตอบแทนสิ
ใครล้างก้นให้หนู
ใครล้างก้นให้หนู เอาเหรอเอาได้ไหมมามีคนนี้เอาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ อ๋อดีไปนั้นมาให้เขาหน่อยป่ะ เอ๋ยังลูก ไอวามีปฏิสัมพันธ์หน่อย
หมดแล้วลูก
ไม่ได้ ไม่ได้
บีมอย่าไปแกล้งเขา
เขาเล่นอยู่ลูกเธอเล่น
ขอพ่อกินคำหนึ่งได้ไหมครับ
เธอลูกเล่นไอ้ลูกเธอเล่นกับพ่อเธออยู่
ขอการคำเดียวฉีกให้พ่อคำหนึ่งนิดนึง ขอพ่อคำหนึ่ง
มันหนีไปเลย
หนีเข้าไปลึกเลย คำหนึ่งนะ
พี่ทีฉีกให้พ่อนี้ให้เลย พี่กระบู
พี่เกบู
พี่กระบูเลยพี่กระบู เราจะกินของพี่ ไม่ได้ไม่ได้น้องกินไม่ได้ค่ะ
โอ้พี่ทีอยากแบ่งอ่ะ คำเดียวก็ไม่ได้อ่ะ
อ่ะไป เดี๋ยวเขาก็ติดใจสิ
เขาไม่รู้หรอกแล้วก็เราไม่มีให้แล้ว มานั่งตักห้องตรงนั้น
พ่อ manage เองนะ
แล้วจะคือยังไงอ่ะ
เธอก็เอาอัญญาไปนั่งเข่าโน้นสิ
โอเคโอเคโอ้นี่เขาเต้นใหญ่เลย
แล้วจัดสรร
เต้นหน่อย พิกาบู พิกาบู
เธอได้แล้ว
พิกาบู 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 มาพิกาบูหน่อยแล้ว พิกาบู
อัญญาพิกบูอยู่
มาพิกาบูหน่อยแล้ว พิกาบูหน่อย พิกาบู